รายงานการขับเคลื่อนภารกิจของรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สหวิทยาเขต ห้า ท่าตูม ชุมพลบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่เข้ารับการประเมินสัมฤทธิผลในการปฏิบัติงานและขับเคลื่อนภารกิจของสหวิทยาเขต ประกอบด้วยรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน แปด ท่าน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายภัทรดลเจริญสิริ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ สอง นางสาวเพลินพิศไกรเพชร รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ สาม นางวราพรศรีจันทร์ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ สี่ นายคมศักดิ์ชมพูวงศ์ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ ห้า นางสาววรรณภานาคงาม รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ หก นายไกร โยธกุลสิริ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ เจ็ด นางสาววงเดือนชินวงศ์ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนลานทรายพิทยาคม แปด นางสาวอภันตรีสอนบุญชู รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนเมืองบัววิทยา การขับเคลื่อนภารกิจของรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในสหวิทยาเขต ห้า ท่าตูมชุมพลบุรี แบ่งตามภารกิจของงานดังนี้ หนึ่ง งานบริหารวิชาการ มีการร่วมจัดทำแผนงาน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ร่วมส่งเสริมกิจกรรมการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต อาทิ การร่วมประชุมชี้แจงกำหนดการ การดำเนินงาน การยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนขั้นพื้นฐานระดับชาติ ณ โรงเรียนศรีปทุมพิทยาคม โดยโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ เป็นศูนย์ในการดำเนินกิจกรรมยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อเติมเต็มความรู้ให้กับนักเรียนในเขตอำเภอท่าตูม และโรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ เป็นศูนย์ในการดำเนินกิจกรรมยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้นักเรียนในเขตอำเภอชุมพลบุรี ร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานผ่านระบบออนไลน์ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และเพื่อหาแนวทางร่วมกันในการขับเคลื่อนกิจกรรมในการจัดการศึกษา ร่วมส่งเสริมการจัดกิจกรรมการคัดเลือกนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ และเป็นตัวแทนสหวิทยาเขต ห้า เข้าคัดเลือกระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ การเข้าร่วมมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษา สพม.สุรินทร์ ในการจัดนิทรรศการของสหวิทยาเขต ห้า ท่าตูมชุมพลบุรี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการนำเสนอรางวัลชนะเลิศผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ในแต่ละด้านของโรงเรียนในสหวิทยาเขต ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การศึกษาดูงานการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เครือข่ายความร่วมมือในสหวิทยาเขต ห้า เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียน โรงเรียนเมืองบัววิทยาได้ร่วมศึกษาดูงานการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ณ โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นแบบอย่างในการนำกระบวนการ พี แอล ซี มาใช้จนประสบความสำเร็จ ร่วมส่งเสริมให้ครูนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ครูทุกคนมีวิจัยในชั้นเรียน และมี Best Practice มีการส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้วิจัยเป็นฐาน เพื่อพัฒนาความสามารถในการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน โดยมีสหวิทยาเขตเป็นเครือข่ายร่วมพัฒนา เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง งานบริหารงบประมาณ ร่วมดำเนินการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ และดำเนินการตามแผน โดยมีโรงเรียนท่าตูมประชา Sermwit เป็นศูนย์ในการจัดประชุมการจัดทำแผนเพื่อจัดสรรงบประมาณในสหวิทยาเขต ห้า มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษาตามระเบียบ ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบการดำเนินการเพื่อตรวจสอบการบริหารจัดการให้เป็นไปอย่างมีระบบ สาม งานบริหารงานบุคคล ร่วมดำเนินงานจัดกิจกรรมมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณราชการ ท่านผู้อำนวยการพันลบพัวพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าตูมประชา Sermwit ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรองผู้อำนวยการสถานศึกษาสหวิทยาเขต ห้า ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินงาน เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับกฎหมาย การสืบสวน การสอบสวน และการดำเนินการทางวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มกฎหมายและคดี สพม.สุรินทร์ ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้ หกสิบสาม เข้าร่วมการประชุมเพื่อพัฒนาตนเองของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามวเก้าและวสิบ ที่โรงเรียนท่าตูมประชา Sermwit ส่งผลให้บุคลากรมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น และการบริหารจัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เข้าร่วมการประชุมสัมมนาทางวิชาการ เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล กับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงของสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้บุคลากรมีความรู้นำมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสอน เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และแบบผสมผสาน ร่วมพัฒนาครูภายในสหวิทยาเขต ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการของบุคคล เพื่อให้บุคลากรได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป สี่ งานบริหารทั่วไป สหวิทยาเขต ห้า ท่าตูมชุมพลบุรี โดยมีโรงเรียนท่าตูมประชา Sermwit โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ เป็นศูนย์ให้บริการในการรับวัคซีนของนักเรียนในเขตอำเภอท่าตูม อำเภอชุมพลบุรีตามลำดับ ในการนี้โรงเรียนท่าตูมประชา Sermwit ยังเป็นศูนย์พักคอยและโรงพยาบาลสนาม ให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ร่วมช่วยเหลือบริการสังคม โดยการมอบอาหาร น้ำดื่ม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่บริการ ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ร่วมประชุมหาแนวทางในการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมของสหวิทยาเขต ห้า เช่น การทำบุญขึ้นอาคารเรียนหลังใหม่ โรงเรียนท่าตูมประชา Sermwit โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ ทำบุญขึ้นอาคารโรงอาหารหลังใหม่ โรงเรียนลานทรายพิทยาคม และการทำบุญผ้าป่าของโรงเรียนในสหวิทยาเขต ห้า ส่งผลให้ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนภายในสหวิทยาเขต และชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงเป็นอย่างดี สหวิทยาเขต ห้า ท่าตูมชุมพลบุรี บริหารจัดการสถานศึกษา โดยเน้นพัฒนาการศึกษาด้วยนวัตกรรมสู่ความเป็นเลิศ ผ่านกลุ่มงานโดยการนำกระบวนการที่หลากหลาย มาใช้ในการพัฒนาประสิทธิภาพ การดำเนินงานจนเกิดประสิทธิผล ส่งผลให้ โรงเรียนเมืองบัววิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศ เรื่องการขับเคลื่อนโครงงานคุณธรรมเป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนชุมพลวิทยาสรรค์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับผลงานดีเยี่ยม การขับเคลื่อนโครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนท่าตูมประชา Sermwit รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับผลงานดีเยี่ยม การส่งเสริมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกิจกรรมแนะแนว โรงเรียนท่าตูมประชา Sermwit รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับผลงานดีเยี่ยม เรื่องการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนลานทรายพิทยาคม รางวัลอันดับสี่ ระดับผลงาน ดีมาก การส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกแบบ Active Learning มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก คะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นอยู่ในลำดับที่ สี่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสหวิทยาเขตได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด รางวัลทรงคุณค่าสพฐ ของครูผู้สอนจำนวน เก้า รางวัล ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสหวิทยาเขต ได้รับเกียรติบัตรผู้มีผลงานดีเด่น Best Practice ของครูผู้สอนจำนวน ห้า รางวัล ทั้งนี้ยังมีการเผยแพร่ผลงานของสหวิทยาเขต ห้า โดยการจัดทำวารสารและประชาสัมพันธ์ ผ่านทางโซเชียลมีเดีย ได้แก่ เว็บไซต์โรงเรียน เพจโรงเรียน กลุ่ม ไลน์ Twitter อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาการเพื่อพัฒนางานของสหวิทยาเขต ห้า ท่าตูมชุมพลบุรี ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ดำเนินการจัดทำรายงานขอน้อมรับทุกคำแนะนำ เพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนางานในหน้าที่ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอขอบพระคุณ